มดดำให้กำลังใจใบเตย มดดำพูดถึงใบเตยล่าสุดน่าสงสารมากลั่นตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยรู้อะไรเลย มดดำเผยความจริงเกี่ยวกับใบเตย ล่าสุดน่าสงสารมาก ลั่นตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยรู้อะไรเลย เมื่อไม่นานมานี้ มดดำได้พูดผ่านรายการแฉว่า ดีเจแมนกับใบเตยโดนยกเลิกงานทั้งหมด ซึ่งทางทนายเจมส์ทนายความของดีเจแมนและใบเตยได้เผยว่า ดีเจแมนและใบเตยถูกยกเลิกงานจ้างทั้งหมด โดยเฉพาะใบเตยถึงขั้นถูกยกเลิกงานละครบางเรื่องที่รับไว้แล้ว เพราะกลัวว่าคดีนี้จะส่งผลกระทบในระยะยาว ซึ่งความจริงคดีนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับใบเตยด้วยซ้ำ เพราะใบเตยไม่รู้เรื่องอะไร เรื่องการนำเงินไปลงทุนของดีเจแมนเลย เพราะตอนตอนนั้นเป็นก่อนแต่งงาน ซึ่งดีเจแมนและใบเตยยังไม่สามารถเรียกว่าผู้ต้องหาได้ จะเป็นก็ต่อเมื่อโดนหมายเรียกและเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาหลังวันที่ สิบห้า กันยายน แต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่ใช่ผู้ต้องหา ซึ่งจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา แต่ทั้งคู่ยังมีสิทธิ์แก้ข้อกล่าวหานั้น และอัยการก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะฟ้องหรือไม่ ยืนยันว่าทั้งคู่ยังไม่ใช่ผู้ต้องหา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ